สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขอแนะนำ หินเจียไร้สายนะครับ หินเจียเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่างทุกแขนงเนี่ยจะต้องมีติดกันไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่าง ช่างก่อสร้างช่างเชื่อมช่าง ช่างเหล็กช่างไม้เนี่ยผมว่ายังไงต้องมีหมดอะหินเจียนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นหินเจียที่หินเจียไร้สายหินเจียใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Milwaukee นะฮะรหัส ซี เอ จี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะฮะมันจะมีอีกรหัสหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่สวิตช์เนาะสวิตช์อันนี้จะเป็นแบบสวิตช์บนแบบ ที่ใช้กันทั่วไปเนาะมันจะมีอีกอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าเป็นสวิตช์ตรงเป็น จับตรงเนี้ยมันจะเป็นไกคล้ายๆไกปืนเนาะ จะบีบปุ๊บมันถึงจะทำงานนะฮะแต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะฮะเจ้าตัวนี้จะเป็นใช้แบตสิบแปดโวลต์นะครับ พอถอดแบตออกมาก็น้ำหนัก โอเคเลยแต่ใส่แบตไปก็จะหนัก ขึ้นมาอีก นิดนึงนะฮะ แบตตัวนี้จะเป็นจะมี indicator บอกแบต ในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้แบต สิบแปดโวลต์ห้าแอมป์ฮาวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเบากว่านี้ก็เราก็ใช้สักสามแอมป์ฮาวก็ได้นะฮะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าแบตที่มีแอมป์ฮาวเยอะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะแรงกว่านะ มันจ่าย จ่ายกระแสได้สูงกว่าครับผม แล้วก็จริงๆมันจะมีตัวตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าสังเกตจะมีตัวนี้จะเป็น ใส่ไอ้ตัวที่เป็นตัวช่วยจับอะตัวตัวประคองอะที่ให้ให้กระชับมือขึ้นเวลาเรา จะเป็นสำหรับงานเจียเนาะแต่ว่าส่วนมากผมจะใช้เป็นงานตัดเนาะตัดเหล็กข้ออ้อยตัด อ่าเหล็กข้ออ้อยสิบหก สิบแปด ยี่สิบ อะไรยี่สิบห้าอะไรเงี้ยตัดได้สบายครับตัวเนี้ย มันอาจจะไม่แรงเท่ากับหินเจียไฟฟ้าที่เสียบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างคล่องตัวตรงที่ว่ามันไม่ต้อง ไปหาไฟฟ้าต่อครับคือเราอยากจะตัดเราเราควักออกมาปุ๊บใส่แบตเราซัดตัดได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวกาดของมันเนี่ย จะดีไซน์มาค่อนข้างพิเศษหน่อยนะฮะ ก็คือเราสามารถปรับตำแหน่งกาดได้ อือฮึ นะครับก็อยู่ตำแหน่งล็อกของมัน มันจะมีตำแหน่งของมันที่ ที่ลงตัวอยู่ประมาณสาม สามระยะนะฮะ ระยะนี้ ระยะนี้ อือฮึ ครับ ก็ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ถอดไอตัวกาดมันออกเลยก็ได้นะฮะ แต่ว่าก็เป็นชุดเซตมาตรฐานของมัน แล้วก็มันก็ทำให้ปลอดภัยเนาะในการใช้งานนะครับ อาจจะถ้าเกิดเราเห็นช่างที่เขาใช้งานส่วนมากจะแบบไม่มีกาดเนาะ เพราะว่า มันเล็งยากนะฮะ เข้าใจอยู่มันเล็งยาก แต่ว่ากาดเนี่ยมันก็ ช่วยทำให้การทำงานเนี่ย มันปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ถ้ากรณีที่ใบมัน แตกมันหักมันอาจจะดีดเข้าหน้าเราได้นะครับ ฉะนั้นก็ควรจะใส่กาด นะครับในการใช้งานเนาะ โอเค ก็เจ้าตัวนี้ก็ ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับ อือฮึ แรง แรงในระดับหนึ่งเลยครับใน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 ระดับที่ใช้งานได้นะครับไม่ไม่ได้บอกว่าแบบ อ่าเจอเหล็กเจอโหลดเลยที่แบบหนาๆแล้วมัน จะตัดไม่เข้ามันตัดเข้านะครับแต่แต่แค่ไม่แรงเท่ากับ หินเจียที่ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบแค่นั้นเองนะครับ ก็ ก็แนะนำเลยครับควรจะมีติดไว้สำหรับ ช่างที่ มีเซ็ตแบตเตอรี่สิบแปดโวลต์นะครับก็ควรจะมีนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ตัวเปล่านะราคาแรงหน่อยอยู่ที่ประมาณสัก หกพัน กว่าบาทนะฮะ ถ้าช่างที่ ใช้งานประจำจริงๆผมคิดว่ามันก็คุ้มค่านะอืมควรจะมีไว้ครับผม ครับก็สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ